ทุ่งนานะ ก็เลยมาขึ้นเวทีทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเด้อค่ะ เดี๋ยวยายสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อว่าอยู่ไสเนาะ อันนี้ด้านหลังนี้จะเป็นต้นโพธิ์ที่มีอายุ 200 ปีเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายกลับกล้องให้เบิ่งเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง ว่าซั่นเนาะ โอ้ย อยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง อากาศดีดี กลับกล้องก่อนนะคะ แวบ กลับกล้องแล้วค่ะพี่น้อง กลับกล้องแล้วนะเนี่ย ต้นโพธิ์นี่สิมีอายุ 200 ปีแล้วเด้อค่ะพี่น้อง 200 ปีแล้วนะ ก็สิเป็นประมาณนี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ โชคดี โชคดี ตอนนี้ใบเพิ่นกำลังร่วงโรยลงค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังงาม กำลังงามเบิ่งเนี่ยค่ะ ยามมื้อแลงเนาะ อากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮา ก็เลยมาทักทาย ก็จะเป็นประมาณนี้ เอาควายกับควายงัวคือไปทางพุ้นเนาะ บัดทีนี้ ดู ควายบ่ค่ะพี่น้อง ควายกินหญ้าจ้า ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ เนี่ย พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังงามๆ นั่นไง ควายสิย่างมาหายายเนี่ย โอ้ นั่นไง ควาย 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 ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องยูทูบของยายลมค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ พระอาทิตย์กำลังงามๆ บักม่วงนะคะพี่น้อง มะม่วงก็กำลังแบบ กำลังใหญ่ กำลังงามเนาะ กำลังใหญ่ กำลังงาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทักทายจ้า ช่องยูทูบยายลมคนร้อยเอ็ด ธวัชบุรีค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยายอยู่บ้านร้อยเอ็ดเนี่ย ตอนนี้ยายอยู่บ้านร้อยเอ็ด ดูมะนาวดิ บ้านเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ย่างเบิ่งดีๆ เด้อยาย บ่เบิ่งนี่ตกหลุมบับเด้อยายเอ้ยยาย ตกหลุมบับนะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันยายมาวัดที่ค่ะพี่น้อง มาวัดที่ไว้ อันนี้จะเป็นเสาอิหยัง เข็มหมุดไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สิล้อมมาฮอดนี่ตั๊วเนาะ มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าสิล้อมฮั้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยาย ดูพระอาทิตย์สิคะ พระอาทิตย์กำลังงามเลย พระอาทิตย์กำลังงามเนาะ พระอาทิตย์กำลังงาม นี่ พระอาทิตย์ยามมื้อแลงเลยค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์ยามมื้อแลงกำลังงาม ควายกินหญ้า ฝนตกไหม ก่อนหน้านี้ฝนตก เบิ่งน้ำนี่ค่ะพี่น้อง น้ำฝนดิเนี่ย น้ำฝนนะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันควาย ย่างดีๆ เด้อคุณยาย ก็สิเป็นประมาณนี้ โอ้ย ฮ้อนค่ะพี่น้อง เอาหมวกออกกัน หมวกออกกัน ควายกำลังกินหญ้าอยู่ ควาย ควาย พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ที่งดงาม โอ้ เกียกตมแล้วค่ะพี่น้อง ควายแหม ควายเกียกตมแล้วเบิ่งแหน่ โอ้ ควายเกียกตมแล้ว นอนอยู่ในขี้ตมพุ้นนี่เพิ่น เห็นไหม กำลังงาม พระอาทิตย์ เบิ่งแหน่พุ้นแหน่ ควายเพิ่นหวงลูกเนาะ ควายแม่ลูกอ่อนเพิ่นหวงลูก ยายบ่กล้าเข้าไปใกล้ดอกพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้อ้าว อ้าว อ้าวมากๆ เลย ร้อนมากเลยค่ะพี่น้อง ร้อน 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 ร้อนสุดๆ เลย หนักไหม อื้อหือ ชีวิตอีสานบ้านเฮาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ยายลมค่ะ โอ้ย อ้าวค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ พาเบิ่งทุ่งนาน่ะ ทุ่งนาค่ะ พาชมทุ่งนา ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ อันนี้อยู่นา อยู่นาค่ะ เบิ่งนกแหน่พี่น้อง โอ้ย นกแหม บินอยู่ไกลโพด ป๊าด นก นกกระยางแหม นกกระยางขาวแหมค่ะ นกกระยางขาว ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ โอ้ย อีเกิ่ง เห็นอีเกิ่งบ่คะพี่น้อง เห็นอีเกิ่งไหมคะ เห็นอีเกิ่งบ่จ้า นี่ เมื่อวานยายเห็นงัว เพิ่นข้ามไปทางพุ้น เพิ่นข้ามหม่องใดบุ งัวนี่ก็ไปได้ดงๆ ตอนละ ลาวไปหม่องใดบุงัว งัวไปได้ คนสิไปได้บ่คะพี่น้อง งัวไปได้แล้วคนจะไปได้ไหมเนี่ย คนสิไปได้บ่ พาเบิ่งทุ่งนาค่ะพี่น้อง พาชมทุ่งนานะคะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่นี่อีกอันหนึ่ง อยู่นี่อีกอันหนึ่งเนาะ อุ้ย มึงเนี่ย นก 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 นกสวยงามมากค่ะพี่น้อง มึงเนี่ย อุ้ย ตะเว็นก็กำลังงามคัก อ่อนซ้อนเนาะ เอา อันนี้เพิ่นคือฝังใกล้กันแท้พี่น้อง มันเป็นเสาเก่าเนาะ เนาะนี่ เสาเก่ามั้ง เฮาจั่งใดบ่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เอา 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 อยากได้เสาจั่งซี้ต้นน้อยๆ เนาะ ทุ่งนาก็จะเป็นประมาณนี้จ้า สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยายลมพามาชมทุ่งนาค่ะ อันนี้เพิ่นผูกอันนี้ไว้หม่องนี้ มันมีอีกจัก อ๋อ อันนี้แบบไปอยู่ทางใน คือเป็นจั่งซี้ อันนั้นอยู่ทางนอก งงง งงงๆ จ้า ไม่ต้องงงนะคะ ก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดทุ่งนาอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ อีสานบ้านเฮาเด้อ อันนี้ก็สิอยู่หม่องนี้ อยู่หม่องนี้ก็สิเป็นจั่งซี้ โอ้ย เบิ่งตะเว็นนะพี่น้อง ตะเว็นสวยมากเลย ตะเว็นสวยมากเลยค่ะ จะเข้าไปข้างในได้ยังไง ฮะ มุดหม่องใดดีเนาะพี่น้อง มุดบ่ดีก็คือลวดหนามเนาะ เบิ่งแหน่ ลวดหนามอยู่แหม เอา อันนี้ก็เริ่ม ผู้ใดไถนี่ก็ไถนาเซาะเข้าไปเนาะ เซาะเข้าไป เซาะเข้าไป ดูพระอาทิตย์สิ กำลังงามเลย มุดเข้าไปหม่องนี้ได้บ่ฮะ มุดบ่ได้ มุดไม่ได้จ้า อยู่หม่องนี้อีก ข้ามหม่องนี้ได้บ่ อึบ อ้าย โอ้ หนามพี่น้อง เอาหนามปัก ปักหนามออกได้บ่ โอ้ ออกได้อีหลีตัวละ โอ้ เอา ตะเว็นบ่เห็นแล้ว นี่ ตะเว็นบ่เห็นแล้วพี่น้อง ตะเว็นไม่เห็นแล้วนะ เห็นตะเว็นบ่จ้า ตะเว็นกำลังสวยเลยเนาะ อาจารย์เอค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม เบิ่งตะเว็นเนาะ เห็นตะเว็นบ่คะพี่น้อง ตะเว็นอยู่ด้านหลังเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยาย ทุกคนโชคดี โชคดีเด้อ ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เข้ารางวัลเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นรางวัลน้อยรางวัลใหญ่ บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกับยายใหม่จ้า ว้าว